อันนี้หนุ่มชาวนาได้ลาลางลืมนางบ่คงตาวสาวชาวนาได้นั่งท่ามองฟ้าคำแลง แต่หน้าฝนหอดหน้าแรงหนาวกะผ่านมาดนจนว่าลืมปีเดือนตั้งแต่ของคอยอาย ขึ้นเดือนหงายขึ้นเดือนความยังจำความอายสร้างสองเฮานางใต้ต้นบักขามสมหมเดียว ว่าสิบ่โลภเปลี่ยวนั่นหักแม่นว่าจามาลืมนาลืมนางมาสร้างลืมนอคำ เว้า สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้นะคะก็ เป็นวันที่ 10 เดือนมิถุนาค่ะ พอดีพิมพ์ใจก็ สิได้ไป ลองไปล่ำค่ะมื้อนี้และก็ก่อนสิไปล่ำมื้อนี้สิบอก ข่าวของแฟนๆกันอีกนะคะคือวันที่ 16 ตุลา 65 ค่ะตรงกับวันอาทิตย์นะคะ พิมพ์ใจก็สิได้ไปล่ำเป็นงานกฐินนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้กับแม่บุญนะคะธนลักษณ์นะคะพอสมธนลักษณ์เจ้าภาพนะคะเพิ่นก็ได้ว่าจ้างมากำบ้าน ดอนกลางหมู่ 13 ตำบลสะอาดอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคือวันที่ 16 ตุลานะคะจังใดนะคะพิมพ์ใจก็คิดว่าแฟนๆคงไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพิมพ์ใจบ้างนะคะพิมพ์ใจขอขอบคุณ FC หรือว่าแฟนๆของพิมพ์ใจทุกๆท่านค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณค่ะที่ติดตามพิมพ์ใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจนะคะ มาเมื่อนี้มาพอ ทีมงาน เพชรลำเพลินค่ะซึ่งนำทีมโดย อภิรดีพ่ออภิรดีนะคะซึ่งเธอก็ยังคล่องความสวยนะคะอยู่กับทีมงานนะคะ และก็มีพิมพ์ใจมีเดือนเพ็ญนะคะมาเมื่อนี้แฟนๆบ่ผิดหวังกันแล้วกันค่ะผู้ใดอยากสิเห็นอยากสิเบิงนะคะก็ซื้อบัตรทางออนไลน์แม่นบ่
แม่นครับคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
ปิดเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม เพราะว่าตอนนี้อยู่ใน
มีแต่เบิงอย่างเดียว
ครับอยู่ในตอนนี้คือในช่วงบรรยากาศของกลุ่มปิดแล้วครับแม่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม ขอบคุณบัตรทุกใบขอบคุณหัวใจทุกดวงนะครับ
ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวอาจารย์บานนี้อันมันสูงไปจักหน่อยอยู่เด้อบางหัน <laughs> เอา ลดที่ลงมาอีกจักนิดนึงนะคะมาฟังลำเพลินจากพิมพ์ใจกันแล้วกันค่ะว่าหันฟัง วัยรุ่นเขาถือว่า หมอลำรุ่นใหม่นะคะรุ่น
ครับผม
บานนี้มาฟังจากพิมพ์ใจนะคะอีกรุ่นหนึ่งคือกันค่ะ
อันนี้คือรุ่นอมตะครับคุณแม่ครับ
<laughs> เอามา หลายรุ่น <laughs> ค่ะ มาฟังก่อนแรกค่ะสาวติ๋มยิ้มเบาหวานกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ พอง แต่เลี้ยวกัน นะ อย่าทำตามา สา ขั้นสัจจะให้รักยิ้มเต็มลาอาญาสุบืน และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเต็มเหมือนข้ารม ละอายอย่าชมสาวเตียม แล้วอิ่มพอโอ้ย ย้ำเห็นอา ยิ้ม อ้าว โอ้อดว่าได้แล้วหลอดผ่าละมูหนึ่ง
ขอหัวใจรัวๆสาวติ๋มยิ้มหวาน
ขอบคุณค่ะ
นี่คือคุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยครับ
โอ้ยแบ่งพันผู้ต้นไหนว่าแม่นธรรมดา โอ้ยได้ชักให้เห็นหน้าก็เขามาเป็นแฟนเห็นหน้าก็เขามาเป็นแฟนหรือไม่แฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดได้ยำยำบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานเอ้ยอย่ามาละคำงานขันเกี่ยวเงินมาให้ไปกันมองอื่นแต่ใจเอติมบ่ใครตื่นสดไปสลแบ่งเงินแสนสาวแป้งสาวแตนยิ้มหวานสาวแป้งสาวแตนยิ้มหวานมากันนี่จ้าสาวบ้านนั่นเลย พี่อยากให้จะมาตีตะเลย พี่อยากให้จะมาตีตะเลยอย่ามาเยอะเย้ยเบิ่งเคยยิ้มเยอะอยู่ คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะคุณอย่าละนาร้านมือบอ สงสัยอะไรใครมาก่อนจะกลับไปนอนกอดหมอนบนว่าจะกลับไปนอนกอดหมอนบนว่าสงสัยไอ้พี่แกละไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่ละไผ่ยิ้มก่อนโอ้มานอนคิดเก็บตาวัน ได้ยิ้มถูกเมื่อย้ำเกิดว่าจะเป็นไม้ยอยงคนคือดอกเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยทั้งสะดอกสาวได้สงสัยให้ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มง่ายน้องว่าใครดอกกินแรงไปผู้เดียว พี่เกี่ยวกับแกละหน้าเขาสิจะซื้อไอติมหวานหลอกลวง เด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดปู เด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดปูถึงมาละจ้องตัวกลัวเป็นหวังงานใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามกลางติมเหลือเกินคุณมาบังก็บังหยุดเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอยกันชามาเก็ดดอกเอาของฝากตอนมาเก็ดดอกเอาของฝากตอน น้องบ่ขอรับไว้ผีให้บ่เอา คุกเข่ากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าพ่อที่ปะหารู้ว่าสฟอระผีอาคอหลอกว่าเทวา ไปจ้างไรไปละสักที พูดผีบอกเราเทวา อย่างกล้าสาบานต่อหน้าพระคำสัตย์อยากให้ฟ้าผ่าลงคอเพราะเพียงหนัดยาคาถาลงฐานสายหอนฟ้าผ่าเสน่ห์ใจไอ้ตายน้ำหน้าตรงกวางยางสีเก็บสิน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีน้อยติงตีขั้นบ่มีสาติงสิกันที่มาของหวานก่อนงานก็ยังประก็ยังได้ เออ
สาวติ๋มยิ้มบ่หวาน
เดินกันเดินมา เดินกันเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เหนียวส้มตำ ไม่นึกเกลียแฟนของ ไม่นึกเกลียแฟนของพระตาตำน้อยมานั่งฟังลาแท็กซี่แท็กซี่แฟนชาย แฟนจะหาแท็กซี่คนมา ออกรถหาเงินเร่ไป ออกรถหาเงินเร่ไปเหตุจะไหนมานอกใจของเมียกินเบียร์เหล้าพาสหมาเทียกินเบียร์เหล้าพาสหมาเทียออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินก็มีขับแท็กซี่บ่เอาทันเอาเงินคนเด็ดสารสาสหรับเอาไปทิ้งยิ้มหลังหน้าพาแฟนไปตัวเกณฑ์ตัวบ่ได้เอาขึ้นรถฟรีเมียแท็กซี่คนไม่เก็บแฟนกระเป๋าแฟนทางแฟนและละพี่คนดียิ้มเข็นหน้าตำตาไม่ทางอีหนูนางข้างๆได้สหจ้างต่อได้เมียบ่ได้รับทรัพย์จับเงินไปหาพันไฟแดงออกแข่งกินมาหาเงินได้บ่พอกินพอจะเมียไปขายรอกไปพ่ออะไรกะก็ซาข้าบ้านก็ยังไม่ขายวันนี้ข้าบ้านก็ยังไม่ขายวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้มั้ย ขาดต้นเมียทนอยู่ไปสักสารบังไปเมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถว นั่งกับไปละเท้าแถวไปแล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินได้จอ สั่งละเฮามาจินได้จอรถมันยอมออกบอกไม่มีเงินเปลือจะมองอีหนู เจ้าชู้จะไม่รู้เรื่องนะลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดบ้าบ้าว่าบ่มีลูกมี ใจน้องมองกินหน้านายเสียงใจน้องมองกินหน้านายเอารถจอดกูไว้บ่มีไรขนามัน พี่นั้นขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติมหมดนั้นดูจบน้ำอันขายของใดมาเลยให้แน่พ่อได้กินไอ้แก่กันทางกาไฟหาปลาไรใส่คิ้วคิ้วซ้อนจิตตะพันของตัวสัมพ่อเพียงนั้นวันวันจะหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญเงินก็บ่หา เดินคันเดินมาอ้าวเดินคันเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เหนียวส้มตำ ไม่นึกเกลียและแฟนเขา ไม่นึกเกลียและแฟนเขาพอตาตำน้อยมานั่งฟังลา ดูดูสิจะอยู่เรื่องนี้จะใครพวกเรา ขับรถหาเงินได้ได้ ขับรถหาเงินได้ได้ไอ้มาตั้งรักภาษาน้อยตำรานข้ามาเลยยังไม่เคยข้าไฟก็ยังนะพี่น้ องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสาน ขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไถนาลาเด้ออายไปไปลาก่อนลาเด้ออายไปไปลาก่อนอยู่เป็นคนเดือดร้อนตายแท้อีหลี ซุ้มดักสีลอยใหญ่ไปมันใหญ่คือฟันจัดประคองมาละทางบ้านประคองมาละทางบ้าน
นี่คืองานเพลงเมียแท็กซี่ นะครับผมก่อนลำเพลินมวนมวน
ขอบคุณค่ะ โอ้ยจะไม่เทศบาปข่อยก็ยังว่าเสียงสูงไป <laughs> เสียงสิว่าถึงไปเลยนะคะ อ่ะ บอกให้เปลี่ยนขี้อยู่อาจารย์ก็จะแม่นเฮ็ดบาปกันเนาะ บ่แม่นวัยรุ่นเด้นี่ <laughs> ค่ะก็เอาเปลี่ยนเด้อบานนี่มาเป็นลำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันค่ะเพราะว่าย่านมันเด็กนะคะหมอลำเฮามีนักร้องน้องใหม่แล้วก็หมอลำเก่ากันหลายนะคะสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลายแบบหลายตอนมาเปลี่ยนเข้ามาเป็นลำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะคะนักร้องหลายๆท่านก็เอาไปลองไปล่ำกันเพราะว่าสิเป็นสายตาพิฆาต
ครับ
นะคะแล้วก็ หลายค่ะ ชุดเก่าๆของพิมพ์ใจนะคะ
หลายก่อนล่ำ ครับแม่